สวัสดีครับ พี่น้อง สุขุสุคนนะครับ พี่น้องที่ เป็น เอฟ ซี นะครับของน้องธิดาลาวนะครับทั่วโลกทั่วไทย พ่อใหญ่อ่อนอ่อนซ่อนเสียงพิณกกลับมาพ้อกับพี่น้องในคลิปยาม อ่านี่แหละครับยามแรงๆนะครับยามแลง ก็ มีโอกาสได้ เบิ่งคือเก่าแหละครับที่ตามเรื่องเล่าเนาะมันต่อเนื่องครับสืบเนื่อง นะครับสู่แต่ละมือแต่ละมือก็เว้าเรื่องเล่าสืบเนื่องนะครับที่เราเห็นจาก ช่อง ของ อาจารย์ภูศรีวิไลนะครับหรือว่าของท่านอื่นๆ ที่อยู่ใน บ้าน ฮัก ศรีวิไลนะครับเนาะ ครับมื้อนี้วันอาทิตย์ครับมาพบพ้อกับ มีเรื่องเล่ามาเว้าก็คือ น้องธิดาลาวนะ แล้วก็ทีมงาน ละครนะครับของ อาจารย์ภูศรีวิไลนะครับเบิ่งแล้วก็น่าฮัก เพราะว่า ดูแลซึ่งกันและกัน ดารารับเชิญนะเห็นอยู่หลายคนเพิ่นเชิญมาครับแต่พี่น้องปองปายดี อาจารย์ภูศรีวิไลเคารพนับถือก็เชิญกันมา แต่ทีมงานแสดงนำนะครับอาจจะมี คนที่อาจารย์ผู้เพิ่นรู้จักเนาะ ครับละครนี่ก็คิดว่าเสร็จสิ้นแล้วก็บางเรื่องอาจจะยังซ่อมอยู่ว่าซั่นเนาะอาจจะซ่อมเป็นบางคนนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้เป็น เอ็ม วี นำนะครับเป็นมิวสิกวิดีโอนะครับก็คงจะ เกี่ยวกับเรื่องเพลงนำนะครับถือว่าเบิ่งแล้วฉากน่าชม เพิ่นเพิ่นพาไปเบิ่งนะครับบ่าวเคหรือว่าหนุ่มเคพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งหม่องจะถ่ายทำนะครับถือว่า สุดยอดครับสุดยอดของ วิวทิวทัศน์ต่างๆ ของ เขาเอิ่นว่าหม่องถ่ายทำการแสดงต่างๆนะต้องใส่ฉาก เสื้อผ้าหน้าแพรแต่ละคนงามครับชุดแต่ละคนดูดีนะครับ เข้ากับเรื่องกับราวของ อ่าเรื่องต่างๆที่จำเนินจะดำเนินไปนะครับเป็นถือว่าเป็นธรรมดา นะครับถือว่าผู้ตัดฉากก็ต้องมีนะต้องมีผู้กำกับ เสื้อผ้าหน้าผมก็ว่ากันไปแล้วก็ ฉากบทละครต่างๆก็อาจารย์ภูศรีวิไลผู้กำกับ แล้วก็ ละครสั้นก็คงจะได้ออกนะครับในทางกลุ่มทุกอย่างนี่แหละครับเพิ่นเฮ็ดเนี่ยว่าทางกลุ่มปิดแต่ว่า อ่าพี่น้องเข้าไป หาข้อมูลเนาะพี่น้อง อ่าพ่อใหญ่อ่อนกับบ่มีข้อมูลคือกันว่าจะเข้าไปในกลุ่มปิดได้จังใดฝากพี่น้อง เอฟ ซี เข้าผู้เข้ามาฟังแนะนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อแนะนำเข้ามานะครับว่าเฮ็ดจังไดเข้าไปไหนมาจังไดสมัครจังได เพราะว่าเฮาก็อยากติดตามละคร สดๆคือเพิ่นนะครับ นะบ่แม่นว่าเบิ่งที่หลังเพิ่นเฮาก็อยากเบิ่งพร้อมๆกันนะครับเนาะ เพราะว่าละครที่เพิ่นถ่ายทำเป็นละครที่มีสาระมี สิ่งดีๆที่เฮ็ดให้เฮา เบิ่งแล้วมีความสุขครับได้ข้อคิด นะได้ข้อคิดได้ สติเตือนใจนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ครับการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับน้องธิดาลาวน้อยเฮาก็โอ้ยนะครับเพิ่นก็ถือว่าเป็นตัวเอกอยู่เด้อนะตัวเอกของเพิ่นล่ะครับ อ่าคันว่าเราก็คือตัวดำเนินเรื่องนะครับเพื่อให้พี่น้องอย่าเข้ามาเบิ่งบ่ว่าเพิ่นจะรับบทใด นะครับอ่าน้องธิดาลาวก็ยังเป็นน้องธิดาลาวอ่าผู้ที่ หลายคนอยากเบิ่งอยากชมอยากเบิ่งความสามารถอยากฟังเสียงอยาก ฟังเสียงเว้าหรือว่าอยากเบิ่งความเคลื่อนไหวต่างๆเพราะว่าน้องธิดาลาวเป็นที่รู้จักของคน ในโลกนี้นะครับผมถือว่าโลกโซเชียลมันบ่ได้อยู่แต่บ้านเฮามันไปทั่วโลกทั่วไทยนะครับพี่น้อง ก็ ทุกคนกลายเป็นแฟนคลับของน้องธิดาลาวมาเบิ่งในรูปแบบละคร ละครบันเทิง นะครับละครที่มีสาระอาจจะเป็นหนังสั้นหรือ อ่า เอ็ม วี ที่ไทยทำนะครับเป็น อ่าใส่กับเพลงนะครับเป็นเป็น ภาพประกอบเพลงหรือเป็นละครเพลงหยังก็ว่าไปเอาไปใส่กันที่ก็ออกมาเป็น อ่า เอื้นว่าเป็นชุดที่เฮาจะต้องเข้าเบิ่งใส่ใจเข้าเบิ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อสอบถามมองที่เข้าเบิ่ง นะครับ มันได้เบิ่งอยู่ดอกนะครับแต่ว่าเฮาก็อยาก อ่าถ้าเพิ่นมีกลุ่มปิดเฮาก็อยากเข้าไปให้กำลังใจกันทางกลุ่มปิดเนาะพี่น้องเด้อนะซอยบอกแน่เด้อผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วก็เม่นเข้ามาแน่ นะครับ เอฟ ซี น้องธิดาลาวสุขุสุคน นะครับบอกแน่ว่าเฮ็ดจังไดสมัครจังไดเนาะพี่น้อง ครับอากาศเย็นอากาศก็ยังหนาวเข้ามาพี่น้องเบิ่งแยงสุขภาพเด้อนะครับโดยเฉพาะทีมงานผู้คู่ศรีวิไลหรือทีมงานของบ้านฮักศรีวิไลทีมงานละครสุขุสุคนนะครับผู้แสดงอยู่หันมีแต่บุคคลที่เป็น ผู้อาจารย์ภูศรีวิไลเพิ่นคุ้นเคยรู้จักนะครับนะอย่างผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเชิญมาก็ถือว่าสุดยอดนะครับร่วม กับพี่น้องในชุมชนนะครับถือว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ทำหน้าที่นะครับเพราะว่ามันเป็น ละครจังเรื่อง ความกตัญญูเนี่ยมันเป็นเรื่องของชุมชนเป็นเรื่องของ การทำความดีของมนุษย์นะครับซึ่งผู้นำท้องถิ่นผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยหรืออสมหรือว่าบุคคลสำคัญนะครับทางเทศบาลก็ดีนะเพิ่นก็ใส่ใจในเรื่องสังคม นะเรื่องความ เขาเอิ้นว่าความ อยู่ดีมีสุขของพี่น้องประชาชนนะครับเพิ่นปกครอง นะครับเป็นทาง กระทรวงเพิ่นดูแลเนาะดังนั้นก็ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยหรือว่าบุคคลที่มาซอยร่วมการแสดงกับอาจารย์ภูศรีวิไลได้รับเกียรตินะครับที่มาเป็นตัวนั้นตัวนี้ตัวแสดง นะเป็นผาแดงเป็นนัดเป็นพังขี้เป็นนางไอก็ว่ากันไปนะครับเรื่องเล่ามันจะ สิไปจังไดนั่นก็ ถ้าเบิ่งนะครับผมเชื่อว่าละคร ของอาจารย์ภูศรีวิไลซึ่งเปิดกล่องไปนี่ อาจจะเป็นบันได แรกที่เราจะได้ พบพ้อในสิ่งที่แปลกใหม่นะครับ แปลกใหม่ที่เพิ่นเฮ็ดนะ เราสิได้พ้อนะครับ เปิดประตูปุ๊บออกมาเห็นเลยครับ เราจะได้เห็นว่า เออ มันไม่ใช่แต่ ทำแต่บางอย่าง แต่อาจารย์เขาทำได้แทบจะทุกอย่างในเรื่องของบันเทิง นะเป็นผู้กำกับก็ได้ เป็นผู้ที่โปรดิวเซอร์เพลงก็ได้ แต่งเพลงก็ได้ เป็นแสดงเป็นคนเขียนบททุกอย่าง ผมถือว่าอาจารย์ภูศรีวิไลก็สุดยอด ของผู้นำด้าน บันเทิงของ บ้านฮักศรีวิไลหรือว่าทีมงาน ศรีวิไลทุกๆท่านนะครับ ผู้ที่ มีส่วนร่วมทีมงานนักร้องนักแสดงทุกคนนะครับ ก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจ ฝากให้ทุกคนได้ มีความภาคเพียรหรือว่าพัฒนาตัวเองทุกๆคนนะครับ เข้าสู่การ แสดงที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมเชื่อว่าทีมงานถ่ายของอาจารย์ภูศรีวิไลจะมีประสบการณ์อย่างดีในในทุก งานที่ได้รับมอบหมายนะครับ งานฉากงานแสงสีเสียงงาน ทุกอย่างนะครับ ที่ จะต้องใช้ประกอบในการทำละครหรือเพลงในต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้เด้อนะครับพ่อใหญ่อ่อนอ่อนซิงอ่อนซ่อนเสียงพินก็ขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอให้อยู่ดีมีสุขสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ